เปิดลงทะเบียนรอบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่ม ห้า กันยายน ถึง สิบเก้า ตุลาคม รัฐบาลเดินหน้าช่วยผู้มีรายได้น้อย และกลุ่มเปราะบางต่อเนื่อง สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ทางช่องได้ติดตามข่าวการลงทะเบียนรอบใหม่ของบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้มีรายได้น้อย เริ่มแล้ววันนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่า รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเปิดลงทะเบียน โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่าน เจ็ด หน่วยงานรับลงทะเบียนได้แก่ สาขาของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ ที่ว่าการอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร ห้าสิบ เขต และศาลาว่าการเมืองพัทยา หรือลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ จี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว รวมทั้งผู้ที่ไม่เคยมีบัตร จะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคน ซึ่งกระทรวงการคลังจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านทั้งสองเว็บไซต์ดังกล่าวด้วย แนวปฏิบัติสำหรับผู้ที่ต้องการจะลงทะเบียนมีดังนี้ หนึ่ง การลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช จะดำเนินการได้ดังนี้ กรณีคนโสด กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มในเว็บไซต์ เมื่อลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์แล้ว ผู้ลงทะเบียนสามารถเข้ามาตรวจสอบ สถานะการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์อีกครั้ง โดยกดปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ซึ่งจะทราบผลการลงทะเบียนในวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไป โดยเริ่มประกาศผลการลงทะเบียนวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป กรณีผู้ที่มีครอบครัวสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้เช่นเดียวกัน และจะต้องพิมพ์แบบฟอร์มลงทะเบียนที่มีข้อมูลครบถ้วนแล้ว พร้อมทั้งลงลายมือชื่อในเอกสารให้ครบถ้วน ทั้งผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัว เพื่อนำไปยื่นณหน่วยงานรับลงทะเบียน ซึ่งจะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของผู้ลงทะเบียน รวมถึงสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสและบุตรพร้อมลงลายมือชื่อ ในกรณีที่มีคู่สมรสและบุตรไม่ได้เดินทางมาแสดงตัวที่หน่วยงานรับลงทะเบียน สอง กรณีที่ผู้ลงทะเบียนสะดวกลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้งเจ็ดหน่วยงาน ผู้ลงทะเบียนจะต้องกรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนให้ครบถ้วน พร้อมทั้งลงลายมือชื่อในเอกสารให้ครบถ้วน ทั้งผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัว เพื่อนำไปยื่นณหน่วยงานรับลงทะเบียน พร้อมบัตรประชาชนตัวจริงของผู้ลงทะเบียน รวมถึงสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสและบุตร พร้อมลงลายมือชื่อในกรณีที่คู่สมรสและบุตรไม่ได้เดินทางมาด้วย สาม กรณีลงทะเบียนเป็นผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ด้วยตัวเอง สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นมาลงทะเบียนแทนได้ ทั้งนี้แบบฟอร์มการลงทะเบียนและหนังสือมอบอำนาจ สามารถดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของโครงการได้ สำหรับสิทธิประโยชน์ของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อลดภาระค่าครองชีพประชาชน ผู้มีรายได้น้อยเช่น ค่าซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาท ค่าเดินทางโดยรถสาธารณะ ห้าร้อย บาท ส่วนลดแก๊สหุงต้ม สี่สิบห้า บาท ต่อรอบ สาม เดือน กรณีกลุ่มเปราะบางจะได้ส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ต่อรอบ สาม เดือน เงินช่วยค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครอบครัว วงเล็บ ตามที่จ่ายจริง เงินช่วยค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ต่อครอบครัว วงเล็บ ตามที่จ่ายจริง เงินพิเศษผู้พิการ สองร้อย บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย ร้านค้าขนาดเล็ก จะได้ส่วนลดก๊าซหุงต้ม ปตท หนึ่งร้อย บาท ที่ร้านจำหน่ายที่ร่วมรายการ และเงินพิเศษผู้สูงอายุ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ขึ้นอยู่กับเกณฑ์รายได้ นายอนุชายังกล่าวอีกว่ามติคณะรัฐมนตรี ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้อนุมัติโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน วงเงิน ห้าพันสามร้อยสามสิบหกจุดแปดสามศูนย์สี่ ล้านบาท เพื่อให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อย และผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในภาวะเศรษฐกิจที่ราคาสินค้าและค่าครองชีพที่ยังคงปรับสูงขึ้นนี้ โดยเป็นการกำหนดมาตรการช่วยเหลือภาครัฐ บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนตามกลุ่มเป้าหมายให้ได้มากที่สุดนั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จาก ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับ และนี่เป็นข่าวดีที่รัฐบาลอนุมัติให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่เพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพสำหรับประชาชนนะครับ ซึ่งจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนนี้แล้ว สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้จากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ